อรุณสวัสดิ์ค่ะ พระบิดาพระบุตรพระวิญญาณบริสุทธิ์ พระเยโฮวาห์ พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด องค์พระเยซูคริสต์เจ้า สวัสดีค่ะ เพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องน้องลูกๆหลานๆทุกๆคน สำหรับในเช้าวันนี้ที่พวกเราทุกคนได้พร้อมใจกันที่จะเข้ามา นั่งลงและสงบจิตสงบใจ ฟังคำตรัสขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า ที่พระองค์จะทรงตรัสกับพวกเราในเวลาเช้าของทุกๆวัน และฟังในข้อพระคำที่พระองค์ได้ทรงบัญญัติไว้ ก็ขอให้พวกเราทุกคนที่จะตั้งใจฟังนะคะ และก่อนที่พวกเราจะรับฟัง ขอให้พวกเราทุกคนได้สารภาพความผิดบาปที่พวกเราทุกคนได้ทำบาปต่อพระองค์ ทั้งที่ลับและที่แจ้ง รู้ก็ดีไม่รู้ก็ดี เจตนาก็ดี หากเจตนาไม่ก็ดี ขอพระองค์ทรงเมตตาสถิตอยู่กับลูกทุกคนยกโทษความผิดบาปให้กับลูกทุกคนที่หลงทำผิดต่อพระองค์และผู้อื่นด้วยเถิด พระบิดาเจ้าข้า พี่น้องคะ สำหรับในเช้าวันนี้วันที่ 16 พฤษภาคม พระองค์ทรงตรัสว่า เราคือพระเจ้าของเจ้า จงแสวงหาเราผู้เป็นทั้งเพื่อนและคนรัก แห่งจิตวิญญาณของเจ้า และอย่าลืมว่าเรายังเป็นจอมเจ้า เป็นจอมกษัตริย์เหนือกษัตริย์ ผู้ที่ครอบครองทุกสรรพสิ่ง เจ้าอาจวางแผนการสำหรับวันนี้หรือวันข้างหน้าได้ แต่จงจำไว้ว่าแผนการเหล่านั้นเป็นเพียง แผนการชั่วคราว เจ้าจำต้อง เผื่อใจไว้สำหรับการเปลี่ยนแปลง สิ่งสำคัญที่สุดคือการที่เจ้ารู้ว่าตอนนี้ควรต้องทำสิ่งใด แทนที่จะคิดไปถึงสิ่งต่างๆ ที่ต้องทำในวันข้างหน้า จงมองหาสิ่งที่จำเป็น ต้องทำให้สำเร็จในตอนนี้ จงให้ใจของเจ้าจดจ่ออยู่ที่งานตรงหน้า และอยู่ที่เราผู้ไม่มีวันห่างไกลเจ้าเลย จงให้ภาระและความกังวลใจของเจ้า หลังสิ่งเหล่านี้ การทำเช่นนี้จะช่วยให้สิ่งใด ใดก็ตามที่กำลังกีดขวางความคิดของเจ้าหายไป และ จะช่วยให้เจ้ายอมให้เราเป็นผู้ครอบครองความคิดจิตใจของเจ้ามากยิ่งขึ้น และมากขึ้น จงวางใจให้เราเป็นผู้เปิดเผยสิ่งที่เจ้าต้องทำไปทีละอย่าง เราจะนำเจ้าไปทีละก้าว เมื่อเจ้ายอมให้ความตั้งใจของเราเป็นความตั้งใจของเจ้า แล้วเจ้าจะอยู่ใกล้ชิดกับเราบนทางแห่งสันติสุขนี้ อาเมน ให้เรามาฟังในข้อพระคำ สุภาษิตบทที่ 19 ข้อ 21 ในใจของมนุษย์มีแผนงานเป็นอันมาก แต่คำปรึกษาของพระเยโฮวานั่นแหละจะดำรงอยู่ได้ ลูกาบทที่ 1 ข้อ 79 เพื่อจะส่องสว่างแก่คนทั้งหลาย ผู้อยู่ในที่มืดและในเงาแห่งความตาย เพื่อจะนำเท้าของเราไปในทางสันติสุข อาเมน พระบิดาเจ้าข้า ลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณ ที่พระองค์ทรงรักและห่วงใย ลูกทุกคน คอยติดตามและดูแล พวกเราอยู่เสมอไม่ว่าเราจะก้าวไปทางไหน พระองค์ทรงตรัสว่าจงวางใจ ให้เราเป็นผู้เปิดเผย สิ่งที่เจ้าต้องทำไปทีละอย่าง ให้ใจของเรา ที่จะ เชื่อมั่นในพระองค์ และที่จะอยู่ใกล้ชิดกับพระองค์ตลอดไป เพื่อจะได้เดินไปบนหนทางแห่งความสันติสุขนี้ อาเมน พระบิดาเจ้าข้า ลูกๆขอขอบพระคุณพระองค์ ขอให้ลูกได้อยู่ในความรักของพระองค์ ตลอดวันและคืน ในอ้อมแขนของพระองค์ ให้ย่างเท้าทุกก้าวเดินในทางของพระองค์ และเมื่อลูกเข้าใจในความรักของพระองค์ อบอุ่นใจเหลือเกิน ในอ้อมแขนของพระองค์ สุขจนล้นหัวใจไม่อาจเก็บไว้เพียงผู้เดียว ขอให้ชีวิตเหมือนลำธารไหลหลั่ง ให้แสงทองของพระองค์ส่องภายใน ประกาศไปถึงเรื่องราว รักยิ่งใหญ่ของพระองค์ที่มีอยู่ในชีวิตลูกทุกคนตลอดมา ลูกๆทุกคนกราบขอบพระคุณที่พระองค์ได้ทรงเมตตาเลี้ยงดูลูกทุกคนตลอดมา ไม่ว่าจะในยามทุกข์หรือยามสุขพระองค์ไม่เคยทอดทิ้ง พี่น้องคะ สำหรับเวลานี้ให้เราทุกคนได้พร้อมใจกันที่จะเข้ามา อธิษฐานทูลทุกสิ่งทุกอย่างต่อพระองค์ พระองค์เจ้าข้าขอพระองค์ทรงเมตตาที่จะปกป้องคุ้มครองทุกประเทศทั่วโลก ซึ่งในขณะนี้ได้เกิด เหตุการณ์ร้ายๆจากภัยธรรมชาติหลายอย่างขอพระองค์ได้โปรดเมตตาปกป้องคุ้มครองทุกประเทศที่ได้กำลังได้รับภัยจาก ธรรมชาติอยู่ขณะนี้ไม่ว่าจะเป็นประเทศไทยประเทศลาวประเทศพม่าประเทศอิสราเอล และประเทศสหรัฐ และอีกหลายๆประเทศที่กำลังได้รับภัยจากธรรมชาติพระองค์เจ้าข้าได้โปรดเมตตาปกป้องคุ้มครองทุกประเทศให้หลุดพ้นจากวิกฤตร้ายๆนี้ด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า พระบิดาเจ้าข้า ลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์นั้นได้ทรงเมตตาฟังคำอธิษฐานตอบคำอธิษฐานของลูกทุกคนทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามที่ลูกทุกคนทูลขอพระองค์ได้มีพระคุณต่อลูกทุกคนอย่างมากมายลูกทุกคนไม่สามารถที่จะหาสิ่งใดมา ชดใช้ พระคุณอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ได้หรือเปรียบเทียบ ตอบแทนพระคุณของพระองค์ได้นอกจากลูกทุกคนขอถวายชีวิตร่างกายจิตใจจิตวิญญาณและสรรพสิ่งทุกอย่างที่ลูกทุกคนมีอยู่เป็นเครื่องถวายสักการะบูชาต่อพระองค์ขอพระองค์ทรงเมตตารับเครื่องสักการะบูชาที่ลูกนำมาถวายนี้ด้วยเถิดและลูกขอถวายชีวิตที่เหลือของลูกทุกคนเป็นผู้รับใช้ของพระองค์จนกว่าลูกทุกคน จะ จากโลกนี้ไปและพระองค์จะเสด็จมารับลูกทุกคนด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้าลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์สำหรับทุกสิ่งทุกอย่างในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่แห่งเมืองนาซาเรตฮาเลลูยาฮาเลลูยาอาเมนขอพระเจ้าอวยพระพรทุกๆท่านนะคะ